สวัสดียามบ่ายนะ วันนี้มากับน้องใบบัว น้องนิวเฮียนะครับจะไปแม่ปังแคมปิ้งนะครับ ก็มันอยู่เส้นทางของเขื่อนแม่แพง ด้านหน้าจะเป็นภูเขานะ สวยงาม น้องใบบัวคนสวย วันนี้ยิ้มไม่ออกนะครับ เพิ่งกินข้าวอิ่มมาเมื่อกี้ อืม
เหนื่อย
โอ้ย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 นี่มะกุเทศน้อยนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูแม่ปังแคมปิ้งว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวติดตามชมน้องใบบัว สวัสดีค่ะกันน้องใบบัวสวัสดีค่ะกันเอ่อวันนี้พวกเรามาที่ไหนดี
สวัสดีค่ะกัน
แม่ปังแคมปิ้งค่ะ
อ๋อบอกจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนดี
ตรงนั้น
ไหนอืมอืมไหน
แม่ขอมาขอนั่ง
อ่าอ่าเออส่วนบริเวณตรงนี้นะก็เป็นอ่าบ้านพักนะครับอ่าใครที่อยากมาเที่ยวแม่ปังแคมปิ้งก็เชิญนะด้านหน้าก็ติดภูเขาใช่ไหมอ่าติดภูเขาแล้วก็ติดน้ำมาดูสวนสวนอะไร สวนดอกไม้บอกกันนี่ตอนนี้รู้สึกว่ามันดอกไม่สดใสแล้วนะครับ เนื่องจากมันเป็นเข้าช่วงหน้าหนาว อากาศมันเริ่มแห้งนะครับแหมมะกุเทศน้อย จะนำทีม มาดูว่าสวยงามขนาดไหนส่วนตรงนี้ก็บ้านต้นไม้นะครับ ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ ที่ว่าใครมีกาแฟกาแฟสั่งกาแฟสั่งได้ก็มานั่งทานบริเวณใต้ต้นไม้ได้นะครับ จะทำก็เหมือนบ้านต้นไม้นะครับ เป็นดอกสวยงามนะครับ ดอกเมืองเหนือนะครับ ก็ส่วนสถานที่ตรงนี้ก็ กลางคืนนะก็จะมีเต็นท์นะครับใครที่อยากกางเต็นท์ก็เชิญนะครับ บรรยากาศหนาวเย็นนะครับ ลมแรงนะครับบริเวณจุดนี้นะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับที่มา เที่ยวชมนะครับ แล้วก็ มาค้างคืนกันนะครับ ส่วนฝั่งโน้นก็มีเต็นท์นะเต็นท์นอนนะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศทั้งหมดนะครับ สวยงามครับ แม่ปังแคมปิ้งนะฮะ บ้าน เยอะนะครับ ท่องเที่ยวท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวนะครับแม่ปังแคมปิ้งนะก็เชิญนะครับ สถานที่ถ่ายรูปสวยงามนะครับ เขื่อนนะครับ เป็นเขื่อนแม่แพงนะฮะ นี่ฮะมันจะ เลาะตามภูเขานะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ และเด็กๆครับตอนนี้ มัคคุเทศก์ เขาบอกว่า จะพานักท่องเที่ยวลงเรือนะครับ จะพายเองนี่ ไม่ธรรมดานะครับเว้ย เฮ้ย สำหรับคลิปนี้นะก็ขอฝากนักท่องเที่ยวนะครับ คนที่ชอบเดินทาง อยากจะมาสัมผัสอากาศเมืองหนาวนะครับก็เชิญนะครับ แม่ปังแคมปิ้งนะครับอยู่ที่บริเวณอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในภาพบรรยากาศอยู่บริเวณ กลางภูเขานะครับ นี่บริเวณตรงนี้เขาเขาล้อมรอบก็มีแม่น้ำนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ลุงวร Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะครับครับบ๊ายบายกัน บ๊ายบาย ไปแล้วมัคคุเทศก์น้อย